หลาย ได้สลังพังพา สบประมาท แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงอดโทษ อโหสิกรรม ในบาปกรรมนั้น ส่วนว่าบุญกุศลอันใด ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้สั่งสมอบรมไว้ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลใดๆ ที่พวกข้าน้อยทั้งหลาย ได้กระทำไว้ดีแล้ว ขอถวาย บุญกุศลเหล่านั้น เป็นเครื่องสักการะ บูชา คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญกุศลอันใด ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้สั่งสมอบรมไว้ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขออนุโมทนา สาธุการนำ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจริญงอกงาม ในอริยญาณธรรม เพื่อจะนำตน ให้พ้นไปจากกองทุกข์ ในวัฏสงสาร ถึงนิพพาน พุนเทิน อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัทุโนพันเต อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมัทุโนพันเต
สาธุสาธุสาธุ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมอันใดที่เฮาอาจสิประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินซึ่งกันและกัน ขอกรรมเหล่านั้นได้เป็นอโหสิกรรมอโหสิกรรม อโหสิกรรมขออย่าได้เป็นกรรมเป็นเวรเป็นเครื่องขวางกั้นความเจริญในการดำเนินชีวิตในการประพฤติปฏิบัติ บุญอันใดที่เฮาได้กระทำไว้ดีแล้ว ขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เกิดความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง ในการดำเนินชีวิตในการบวชในการประพฤติในการปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะตพัง
ขมามะภันเต
ขมามาภันเต
อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะตพัง
ขมามะภันเต
อหังขมามะตุมเหหิปิเมขมะตพั
ขมามะภันเต
ง
อุกาสวันทามิภันเตสัพพังอปราทังขมัตเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังกาตาปังสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ธุ
อาจารย์ อาจารย์คะอาจารย์คะ อาจารย์ ถอย โยมจะหนีกล้อง ค่ะ เพราะกล้องเขาอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวมาจับนี่นะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ประกาศรายงานเล็กน้อยใหญ่ครูบาอาจารย์ หมู่คณะทั้งหลาย ด้วยการนำของพระเดชพระคุณ พระอาจารย์ใหญ่สมบูรณ์สิริธัมโม เดชพระคุณพระอาจารย์แก้วอุดรโชติธัมโม ก็ได้เล็งเห็นถึงความ สามัคคีความปรองดองและก็อยากเผยแพร่ศีลธรรมลงสู่หมู่บ้านสู่เขตสู่แคว้นสู่ดินสู่แดนก็เลย ได้มีโอกาสจัดตั้งโครงการ จาริกธุดงค์เผยแพร่ธรรม ขึ้นมา เพื่อจะสนองงานแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นการเผยแพร่ช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกทางหนึ่ง ก็ได้พากันจัดตั้งแล้วก็รวมโตกัน มีพระสงฆ์ สามเณรทั้งเบิดที่เข้าร่วม ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบองค์ จากจุดเริ่มต้น ทำอิฐก็ว่าจะตั้งใจย่างจาก ปากเซ คือ วัดภูจำปาสักไปสู่ วัดพระบาทโพนสันแต่ว่าเนื่องด้วย ทางเอกสารบ่เรียบร้อยจึงได้เปลี่ยนจุดหมายปลายทางเป็น พระบาทโพนสันย่างลงมาฮอดพระธาตุโพนแทน ก็ได้ พากันย่าง จนมาฮอดพระธาตุโพน ด้วยความสวัสดิภาพ แล้วก็มีครูบาอาจารย์ พระสงฆ์สามเณรไปร่วมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ถือว่าได้รูปแบบได้แนวทางจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้มาฝึกมาหัด ก็ด้วยความสำนึกในบุญคุณในคุณงามความดีที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอน ก็เลยมากราบสักการะถวายบุญถวายคุณให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในมื้อนี้